สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านพบกับช่องหมิวชวนทำกินเช่นเดิมค่ะ วันจันทร์ที่ สี่ มีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เดือนมีนาคมน้องแอมปังต่อเนื่อง สี่ วันติดติดกันเลยนะคะ วันนี้น้องแอมมีคิวงานร้องเพลง มางานอนุสรณ์สถานวีรกรรม ทุ่งสำริด อำเภอพิมาย จังหวัดนครราชสีมา พ่อแม่พี่น้องแถว โคราชหรือจังหวัดใกล้เคียง อย่าลืมมาให้กำลังใจน้องแอมกันด้วยนะคะ น้องแอมขึ้นเวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกาค่ะ ใช้เวลาประมาณ สอง ชั่วโมง เต็มอิ่มแน่นอนค่ะ ใครที่อยู่ใกล้ไกล มีโอกาสถ้าคิดถึงแล้วน้องแอมก็ตามไปให้กำลังใจกันได้นะคะ ช่วงนี้น้องแอมมีคิวงานยาวมากๆ แต่วันพรุ่งนี้ไม่มีคิวงานร้องเพลงนะคะ มางานปัจฉิมนิเทศณโรงเรียนชานุมานวิทยาคมค่ะ ได้พักเสียงหนึ่งวัน ยังไงแม่ๆเป็นกำลังใจให้น้องแอมกันด้วยนะคะ ถ้าวันนี้มาได้จะดีมากๆเลย น้องแอมขึ้นเวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกา สนุกมากๆค่ะ มาฟังเพลงเพราะๆจากน้องแอมกันเลย ร้องสดนี้ร้องเพราะมากๆค่ะ สำหรับแม่ๆที่เดินทางไปได้ แอดก็ขอให้ทุกท่านเดินทางปลอดภัยทั้งไปทั้งกลับ ขับรถด้วยความระมัดระวังกันด้วยนะคะ ส่วนแม่ๆที่เพิ่งเข้ามาใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามจะได้ไม่พลาดข่าวสาร ขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับที่เข้ามารับชมเข้ามาติดตามไว้พบกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ